วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่า ศาลจังหวัดธัญบุรี อ่านคำพิพากษาคดีโศกนาฏกรรม กรณีเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษา จนทำให้ครูและเด็กนักเรียนจากจังหวัดอุทัยธานี เสียชีวิตถึง ยี่สิบสาม ราย เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า ใกล้อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีศาลชั้นต้นมีคำสั่งลงโทษจำเลย สาม คน คือ เจ้าของอู่รถ ซึ่งเป็นพ่อ และลูกสาว เป็นจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง รวมถึงคนขับรถบัส ซึ่งเป็นจำเลยที่ สาม โดยศาลมีคำสั่งให้จำคุกเจ้าของอู่ จำเลยที่ หนึ่ง สอง คนละ แปด ปี ปรับคนละ สองแสน บาท แต่เมื่อให้การรับสารภาพ ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุกคนละ สี่ ปี ปรับคนละ หนึ่งแสน บาท พร้อมรอการลงโทษ สอง ปี และคุมประพฤติ ส่วนคนขับรถบัสจำเลยที่ สาม ศาลสั่งจำคุก แปด ปี สอง เดือน ปรับ สองแสนห้าพัน บาท แต่เมื่อรับสารภาพ ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สี่ ปี หนึ่ง เดือน ปรับ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย บาท และให้รอการลงโทษ สอง ปีเช่นเดียวกัน